สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการสร้างเกมสนุกๆนะครับ เป็นการสร้างสื่อการสอนด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ วิธีการนะครับดูตัวอย่างเกมก่อนนะครับ โดยการ run slideshow ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผู้เล่นก็จะมีการคลิกลงไปที่รูปภาพนะครับ เมื่อเปิดรูปภาพที่ 1 แล้วนะครับ เขาก็จะต้องหาอีกหนึ่งภาพนะครับที่มันตรงกันนะครับ อย่างเช่น คลิกลงไปภาพนี้โอเค ถ้าไม่ตรงก็คลิกที่ภาพเดิมนะครับ แล้วก็หาภาพถัดไปถ้าตรงแล้วนะครับ ก็แสดงว่าจับคู่ได้แล้ว 1 ภาพนะครับ 1 คู่ แล้วก็ไปหาภาพถัดไปครับ อย่างเงี้ยนะครับยังไม่ตรงนะครับ ก็หาอีกโอเคตรงแล้วนะครับ จับได้ 2 คู่นะครับ แล้วก็คู่สุดท้าย ซึ่งการทำเกมลักษณะนี้นะครับ นอกจากเด็กจะเพลิดเพลินในการลุ้นแล้วก็สนุก ยังได้ความรู้นะครับในเรื่องของคำศัพท์ด้วยนะครับวิธีการทำอย่างไรเราจะมาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะทำการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ไปที่ไฟล์ new หรือว่าการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ งานนำเสนอเปล่า จากนั้นไปที่เค้าโครง แล้วก็คลิกที่ว่างเปล่า ทีนี้จะเริ่มจากการทำพื้นหลังขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาที่ว่างหน้าจอนี้แล้วก็ไปที่คำสั่งจัดรูปแบบพื้นหลัง เสร็จแล้วนะครับจะเติมลวดลายนะครับ คลิกไปที่การเติมลวดลาย แล้วก็มาเลือกลวดลายว่าเราจะเอาแบบไหนในที่นี้จะใช้แบบแถบมุมทะแยงนะครับภาพลักษณะนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนสีนะครับมาเปลี่ยนสีตรงนี้ว่าเราจะให้พื้นหน้ากับพื้นหลังสีอะไรนะครับ ในที่นี้พื้นหลังนะครับ จะคลิกเลือกสีไปที่สีเพิ่มเติม แล้วก็จะเลือกเป็นสีชมพูอ่อนๆอย่างเงี้ยครับตกลง จากนั้นสีผืนหน้านะครับ ก็จะไปที่สีเพิ่มเติมนะครับมาตรฐาน ชมพูเหมือนกันแต่เข้มขึ้นกว่ากันนิดนึงโอเคนะครับ ก็จะได้โทนประมาณนี้ เสร็จแล้วก็นะครับเราจะมาทำแถบชื่อเรื่องด้านบนก่อนนะครับ โดยการมาที่เครื่องมือรูปวาดนะครับ รูปร่าง แล้วก็จะใช้รูปร่างที่ชื่อว่าคลื่นคู่อย่างนี้นะครับ คลื่นคู่ คลิกลงไปนะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็วาดเป็นรูปคลื่นออกมาแบบนี้นะครับจะเอาคลื่นถี่คลื่นห่างก็ขึ้นอยู่กับการวาดว่าจะเอากว้างเอาแคบแค่ไหนนะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนสีนะครับเอาประมาณว่าเป็นสีฟ้ากันแล้วกัน แล้วก็เส้นกรอบนะครับจะเลือกแบบไม่มีเส้นกรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะไปวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับไปคลิกที่เครื่องมือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็มาวาดสี่เหลี่ยมนะครับให้มีขนาดเท่ากันนะครับกับรูปนี้นะครับความกว้างเท่ากัน เส้นกรอบไม่มีนะครับแล้วก็เติมสีเดียวกันนะครับจากนั้นก็นะครับเอามารวมกันแบบนี้นะครับ พอได้รูปนี้แล้วนะครับเราก็คลิกสี่เหลี่ยมกดชิปแช่ไว้คลิกภาพที่มันเป็นคลื่น ไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ แล้วก็มาที่การผสานรูปร่างนะครับ คลิกไปที่การเชื่อมให้กลายเป็นรูปเดียวกันแบบนี้นะครับเราจะมาไว้ด้านบนนี้ทีนี้ทำอย่างไรนะครับเราจะทำให้มัน มีได้หลายภาพรวมกันในแถบด้านบนนะครับ วิธีการนะครับมาที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็วาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับเต็มพื้นที่แบบนี้เลย แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างนะครับเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกรูปนี้นะครับคลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกคัดลอกนะครับ คัดลอก จากนั้นก็ย้ายรูปนี้ออกไปไว้นอกสไลด์ไปเลยนะครับ เอาไว้เป็นต้นฉบับนะครับเผื่อเราต้องการเปลี่ยนสีนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำการคัดลอกรูปนี้เสร็จเราคลิกลงไปที่รูปสี่เหลี่ยมที่เราวาดนะครับ จากนั้นคลิกขวาขึ้นมาที่รูปสี่เหลี่ยมไปที่การจัดรูปแบบรูปร่างครับ และให้เลือกการเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับจากนั้นคลิกไปที่ ปุ่มคลิปบอร์ดตรงนี้นะครับเราจะได้ภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็ติ๊กไปที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับเรียงรูปภาพต่อกันเป็นพื้นผิว เสร็จแล้วนะครับเราก็มาตรวจดูว่านะครับรูปนี้โอเคเรียงกันสวยหรือเปล่านะครับถ้าเราวาดรูปสี่เหลี่ยม ใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะกลายเป็น2อันซ้อนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำการย่อนะครับลงไป ไม่ให้เห็นเส้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลองปรับดูนะครับ ให้เส้นมันหายไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ส่วนหัวนะครับ ของหน้าเกมเราแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำเป็นส่วนของชื่อเรื่องนะครับก็ใช้สี่เหลี่ยมมุมโค้งนะครับมาทำเป็นชื่อเรื่อง เติมสี ในที่นี้จะใช้สีเหลืองนะครับเติมสีเหลือง เส้นขอบครับ ใช้สีอะไรดี จะใช้สีดำนะครับใช้สีดำ แล้วก็เส้นกรอบเอาความหนาประมาณไหนประมาณนี้ จากนั้นก็จะมาพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปนะครับโดยการคลิกที่กล่องข้อความนะครับ แล้วก็มาวาดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน พิมพ์ชื่อเกมนะครับในที่นี้ก็คือ เกม จับคู่ ภาพ เหมือนนะครับ เกมจับคู่ภาพเหมือนเสร็จแล้วก็นะครับเลือกเป็นกึ่งกลาง เปลี่ยนฟอนต์นะครับฟอนต์ไหนมันสวยๆในเครื่องของเราเราก็ไปหาดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ขยายฟอนต์นะครับ ให้พอดีกับ ตรงนี้ที่เรา ออกแบบไว้นะครับ ขยายกรอบให้มันเต็มพื้นที่ อย่างนี้โอเคนะครับ เมื่อเราทำชื่อเรื่องเสร็จแล้วเราจะนำเข้าการ์ตูนนะครับก็คือคลิกขวาว่าไม่ใช่คลิกขวาโทษทีไปที่เมนูแทรกนะครับ รูปภาพนะครับไปที่เมนูแทรกรูปภาพ ในที่นี้ได้เตรียมการ์ตูนไว้แล้วนะครับ ประกอบเรื่องเพื่อให้เกมของเราน่าสนใจนั่นเอง ทีนี้นะครับเราก็จะทำการนะครับ สร้างปุ่มสำหรับคลิกเข้ามานะครับวิธีการนะครับ ไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ในที่นี้นะครับผมเตรียมขนาดมาตรฐานไปแล้วก็คือนะครับคลิกไปที่รูปแบบรูปร่างนะครับตรงนี้จะกำหนดเป็น5เซนติเมตรนะครับ ความกว้างความสูงเนี่ยนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ5คูณ5เซนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้รูปภาพนี้แล้วนะครับ เพื่อให้เกมของเราน่าสนใจนะครับแทนที่เราจะเติมสีแบบนี้ก็จะเติมรูปภาพนะครับลงไปในกล่องสี่เหลี่ยมนี้แทนนะครับ วิธีการนะครับวิธีการก็คือคลิกขวานะครับที่รูปกล่องสี่เหลี่ยมนี้ ไปที่คำสั่งจัดรูปแบบรูปร่างนะครับแล้วก็เลือกการเติมรูปภาพนะครับการเติมรูปภาพแล้วก็ไปที่คำสั่งไฟล์นะครับในที่นี้จะใช้รูปเนี้ยนะครับเจ้านกนะครับตัวนี้เป็นภาพใบหน้านะครับหรือว่าเป็นภาพ ที่เราจะใช้ในการคลิกนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้ภาพนี้แล้วนะครับเราจะใช้ กี่คู่ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานะครับจะต้องเป็นคู่นะครับเช่น4 6 8 12 10 อย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับเราว่าจะเอากี่คู่ ทีนี้จะยกตัวอย่างสัก6คู่ก็พอนะครับ เมื่อเราได้ กล่องที่1หรือว่าปุ่มที่1แล้วนะครับเราก็ Copy ออกมาเลยครับ Ctrl แช่ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อย ก็จะได้ภาพที่2นะครับ Copy ลากออกมานะครับก็เป็นปุ่มที่3นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ เรียง3ภาพนี้นะครับให้มันตรงกันคลิก ภาพที่1ก่อนกดชิปแช่ไว้คลิกภาพที่2คลิกภาพที่3จากนั้นไปที่เมนูรูปแบบรูปภาพนะครับแล้วก็มาที่จัดแนวนะครับจัดแนว ชิดด้านบนนะครับให้มันชิดด้านบนตรงกันก่อน จากนั้นนะครับ ไปที่จัดแนวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ กระจายในแนวนอนนะครับให้ภาพมันเฉลี่ย ช่องว่างระหว่างกันได้ในแนวนอนนะครับ ทีนี้ก็ Copy ทั้ง 3 ปุ่มมาพร้อมกันเลย โดยการกดปุ่ม Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ ทั้ง 3 ภาพนะครับ รวมเป็น 6 ภาพแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเตรียมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้กับปุ่มภาพแต่ละปุ่มนะครับ ว่ามันชื่ออะไร เวลาเราไปจับคู่มันจะได้ง่ายนะครับ วิธีการกำหนดชื่อให้กับแต่ละปุ่มแบบนี้ทำยังไง มาที่เมนูหน้าแรกนะครับ มาที่หน้าแรก จากนั้นนะครับมาที่เมนูที่ชื่อว่าเลือกนะครับ select ตรงนี้ แล้วคลิกไปที่บานหน้าต่างส่วนที่เลือกนะครับ คลิกลงไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างปรากฏแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกลงไปที่ปุ่ม มันจะบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ ชื่อภาพของคุณคืออะไรนะครับ ในที่นี้นะครับจะตั้งชื่อว่า ปุ่ม1นะครับ ตั้งชื่อว่าปุ่มที่1นะครับ ทีนี้คลิกลงไปตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ เป็นปุ่ม 2 ปุ่ม 2 อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คลิกลงไปนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น ปุ่ม 3เรียงไปแบบนี้นะครับ แล้วลงมาข้างล่างตัวนี้ก็จะกลายเป็นปุ่ม 4 นะครับ ถัดมาเปลี่ยนชื่อเป็นปุ่ม 5 นะครับ ปุ่ม 5 แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับ ตั้งชื่อว่าปุ่ม 6 โอเคนะครับ เมื่อได้ครบทั้ง 6 ปุ่มแล้วนะครับส่วนอื่นนี้นะครับเป็นส่วนที่เราตกแต่งรายละเอียดตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เราสนใจแค่ปุ่มตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็คลิก กดชิปแช่ไว้นะครับ เลือกทั้งหมด 6 ปุ่ม แล้วก็ตรงนี้ปิดไปก่อนเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่งง ไปที่เมนูนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ มาที่เมนูภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับคลิกตรงนี้มานะครับ ลงมาเลยนะครับ มาที่คำสั่งนะครับ คลี่ มาที่คำสั่งเอาแยกดีกว่านะครับเอาแยกนะครับ คลิกที่คำสั่งแยก พอเราคลิกที่คำสั่งแยกนะครับ มันก็จะทำงานเลยนะครับ ถ้าเรานะครับ run layout run สไลด์นะครับ คลิกไปที่การนำเสนอสไลด์นะครับ แล้วคลิกหนึ่งครั้ง มันจะทำงานพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เงื่อนไขของเรานะครับ เราจะต้องให้คลิกแต่ละปุ่มนะครับ ค่อยรัน การแยกนะครับทำยังไงนะครับ โอเค ให้นะครับมาที่ปุ่มนี้ครับ บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะครับ คลิกเลย เราก็จะเห็นภาพนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เริ่มจากการคลิกลงในปุ่มที่ 1 ก่อนนะครับ คลิกลงไปปุ่มที่ 1 แล้วมาที่คำสั่ง trigger ตรงนี้นะครับ คลิกลงไป trigger แล้วก็จะมีคำว่าเมื่อคลิกนะครับ แล้วเราก็มาเลือกคำสั่งปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มหนึ่ง มันก็จะมี trigger ปรากฏอยู่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกไปปุ่มที่2นะครับ trigger เมื่อคลิกปุ่ม 2 อย่างเงี้ยนะครับ คลิกไปปุ่มที่ 3 มาที่ trigger เมื่อคลิกปุ่ม 3 คลิกไปที่ปุ่มที่4 trigger เมื่อคลิกปุ่ม 4 นะครับ คลิกลงไปปุ่มที่ 5 trigger เมื่อคลิกปุ่ม 5 นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย คลิกไปปุ่มที่ 6 แล้วก็เมื่อคลิกปุ่ม 6 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา run ทดสอบกันนะครับ run สไลด์นะครับ ทีนี้เราลองคลิกเฉพาะปุ่มหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะมีผลเฉพาะปุ่มนะครับ ไม่ใช่เป็นการคลิกครั้งเดียวแล้ว แยกหมดนะครับ ตอนนี้จะอิสระแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราทำแต่ละปุ่มเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปเราจะนำภาพนะครับ แต่ละภาพเข้ามานะครับ ประกอบในแต่ละปุ่ม ไปที่เมนูแทรก รูปภาพนะครับเราจะต้องไปเตรียมรูปภาพไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้รูปภาพอะไรบ้างนะครับ เรามีการจับคู่ทั้งหมด 3 คู่หรือ 6 ภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเอาภาพมา 3 ภาพนะครับจะใช้ภาพนี้นะครับ แล้วก็ จะทำทีละภาพให้ดูก็แล้วกันจะได้ไม่งงนะครับมาที่ภาพที่ 1 ก่อนนะครับ กดปุ่มแทรก จากนั้นก็ จะนำมาไว้นะครับในตำแหน่งของภาพแรกเลยนะครับ ภาพที่ 1 ทีนี้นะครับ เมื่อกำหนดภาพนี้เป็นภาพหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เรางงนะครับ เราก็จะต้องมาที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง มาที่ตรงนี้ครับ เลือก บานหน้าต่างส่วนที่เลือก เสร็จแล้วให้ตั้งชื่อภาพนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นรูปภาพ 18 นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น ให้เหลือแค่คำว่ารูปเฉยๆก็ได้นะครับ รูปและตำแหน่งที่มันจะปรากฏก็คือรูปตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อว่ารูป1ทีนี้นะครับเมื่อ ใส่รูป1ลงไปตรงนี้นะครับ ทีนี้การที่จะให้นะครับ รูปที่1เนี่ยไปคู่ครับคู่กับรูปที่เท่าไหร่นะครับ ให้เรา control นะครับก็คือคัดลอกรูปนี้ออกมาก่อนนะครับสมมติว่าจะให้มาคู่กับตรงนี้นะครับมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนี่คือคู่ภาพของภาพนี้นะครับ พอเรา Copy ภาพนี้ออกมานะครับ ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ มันจะได้รูปหนึ่งเหมือนกันนะครับ ชื่อของมัน ตำแหน่งนี้เราจะต้องเปลี่ยนชื่อมันนะครับ คือตำแหน่งที่ปุ่ม 6 ก็คือรูป 6 อย่างเงี้ยนะครับ วิธีการตั้งชื่อรูปนะครับ เพื่อไม่ให้งง นี่คือรูปหนึ่งคู่กับปุ่มหนึ่งนะครับอันนี้รูปเดียวกันนี่แหละ แต่มาอยู่ที่ตำแหน่งปุ่ม 6 ให้ตั้งชื่อว่ารูป6นะ ทีนี้ถ้าตั้งชื่อแบบนี้แล้วเวลาเราสั่งให้มันทำงานเราจะทำยังไงนะครับ มาดูนะครับ วิธีการสั่ง ให้ trigger ทำงานตรงนี้นะครับ ให้มาคลิกตรง trigger ปุ่มหนึ่งนะครับ คลิกลงไปตรงนี้1ครั้งนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นแถบสี สีส้มสีชมพูตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ ให้คลิกตรงนี้นะครับ ไม่ใช่มาคลิกที่รูป นะครับ ให้มาคลิกตรงนี้ พอคลิกเสร็จนะครับ มาที่เมนูที่ชื่อว่าการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วไปที่คำสั่งนะครับ เพิ่มภาพ เคลื่อนไหวนะครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวคือปุ่มนี้คลิกลงมา จากนั้นนะครับมาที่ย่อขยายนะครับ ย่อขยาย คลิกลงไปหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเป็นลักษณะปุ่มเขียวนะครับ พอย่อขยายเป็นปุ่มเขียวแบบนี้เสร็จนะครับ ให้มาที่ทริกเกอร์ครับ มาที่ทริกเกอร์ แล้วมาที่เมื่อคลิกนะครับว่าการที่ปุ่มนี้ย่อขยาย เกิดจากการคลิกที่รูปหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาคลิกที่คำว่ารูปหนึ่งตรงนี้ครับ เนี่ยคลิกที่ว่ารูปหนึ่ง สำหรับปุ่มนี้ก็จะมีทริกเกอร์ปรากฏอยู่ 2 อันแบบนี้ ถือว่าปุ่มนี้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นนะครับ มาที่ปุ่ม6นะครับ มาที่ปุ่ม 6 ก็มาตรงนี้ครับปุ่ม 6 ไม่ใช่คลิกตรงนี้นะครับ มาคลิกที่หน้าต่างนี้คลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ เป็นการเลือกปุ่ม 6 จากนั้น มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ย่อขยายครับ นะพอย่อขยายปุ่ม 6 เป็นสีเขียวแบบนี้เสร็จนะครับ ตามด้วยการทริกเกอร์ครับ คลิกไปที่ทริกเกอร์แล้วก็คลิกไปที่เมื่อคลิกนะครับ แล้วก็นะครับภาพ 6 หรือรูป 6ถ้าคลิกที่รูป 6 นะครับ ปุ่มทริกเกอร์ของ เนี่ยของปุ่มภาพ 6 ก็จะทำงานนะครับนี่คือตัวอย่างการสั่งคู่ที่1นะครับ ทีนี้คู่ที่2นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แทรก รูปภาพนะครับ รูปภาพไปนำภาพที่ 2 เข้ามานะครับสมมติว่าภาพที่ 2 ผมจะเป็นรูปรถก็แล้วกัน กดปุ่มแทรกนะครับเราก็ไปเลือกว่าตรงนี้จะให้เป็นภาพอะไรนะครับ ปุ่มไหนนะครับ ในที่นี้จะใช้เป็นปุ่ม 2 พอเลือกปุ่มนี้เป็นปุ่ม2นะครับ อย่าลืมนะครับ หน้าแรก เลือก บานหน้าต่างส่วนที่เลือก เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นรูป2เพราะว่ามันอยู่ที่ปุ่ม 2 แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่ารูป2นะครับ ทีนี้เมื่อเปลี่ยนเป็นรูป 2 เสร็จเราจะให้รูปนี้คู่กับปุ่มไหนนะครับ ก็ control แช่ไว้นะครับ control แช่ไว้แล้วก็ ลากออกมานะครับสมมติว่าผมจะให้มันมาคู่กับปุ่มนี้นะครับ จะให้คู่กับปุ่มนี้ก็มาวางไว้ตำแหน่งนี้ และเปลี่ยนชื่อรูปนี้ครับ จากรูป 2 ที่เรา Copy มา 1 2 3 4กลายเป็นรูป4เป็นรูป 4 นะครับ พอเป็นรูป 4 เสร็จ ทีนี้เราก็มาทำ trigger ให้มันนะครับ ในปุ่ม2เราก็ คลิกลงไปตรงนี้ครับ คลิกลงไปในเมาส์ปุ่ม 2 ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ไปที่ภาพการเคลื่อนไหวนะครับ เพิ่มภาพการเคลื่อนไหว ย่อขยาย พอย่อขยายนะครับเห็นปุ่มสีเขียวแบบนี้เราก็ไปที่ทริกเกอร์เมื่อคลิกนะครับ ก็คือเมื่อคลิกรูป 2 รูป 2 ก็คือรูปนี้นะครับ เราก็ให้ทริกเกอร์ทำงานนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ปุ่มนี้ครับปุ่มนี้คือปุ่ม C เราก็มาดูนะครับปุ่ม C คือปุ่มนี้เราก็คลิกลงไปครับปุ่ม C คลิกลงไป จากนั้นมาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับย่อขยายนะครับ พอย่อขยายเสร็จนะครับปุ่มเป็นสีเขียวแบบนี้ตามด้วยทริกเกอร์ เมื่อคลิกนะครับปุ่ม 4 ก็คือรูป 4 นะครับแล้วก็มาคลิกที่รูป 4 นะครับมันจะได้ตรงกันนะครับจะได้ตรงกัน ทีนี้นะครับ ภาพสุดท้ายคู่สุดท้ายนะครับทำเหมือนกันนะครับ ไปที่เมนูแทรกครับ รูปภาพนะครับนำรูปภาพที่ 3 เข้ามานะครับในทีนี้ก็เอาเป็น รูปรถคันนี้ก็แล้วกันนะครับรูปรถคันนี้กดแทรกนะครับ เราก็เอาไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับในที่นี้จะเอาไปไว้ที่ปุ่ม3นะครับ พอเอามาไว้ที่ปุ่ม 3 ก็นะครับ มากำหนดนะครับชื่อมัน ไปที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่เลือกบานหน้าต่างส่วนที่เลือกนะครับเราก็จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกปุ่มนี้มันก็จะเกิดแถบสีขึ้นมานะครับเราก็ตั้งชื่อมันว่ารูป3รูป 3 จะคู่กับปุ่ม 3 นะครับ พอตั้งชื่อเสร็จนะครับเราก็ Copy มันมาอีกหนึ่งรูป Ctrl แช่ไว้ครับลากออกมานะครับเอาไปวางไว้ในตำแหน่งที่เราจะให้มันจับคู่นะครับ เมื่อมาอยู่ตรงนี้นะครับมันคือตำแหน่งที่ปุ่ม 5 เพราะฉะนั้นเราก็มาเปลี่ยนชื่อมันครับจากรูป 3 เป็นรูป 5 นะครับชื่อเหมือนกันนะครับตอน Copy มาก็ต้องเปลี่ยนให้มันตรงกันแล้วกันนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อนะครับตรงนี้เป็นรูป 3 ตรงนี้เป็นรูป 5 เสร็จแล้วนะครับหน้าต่างนี้เราก็ปิดไปได้เลย เราก็มากำหนดทริกเกอร์ให้กับปุ่ม 3 นะครับ มาตรงนี้ครับปุ่ม 3 เราคลิกลงไป 1 ครั้ง ตรงนี้นะครับจากนั้นมาที่การเคลื่อนไหว มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ย่อขยายนะครับ เมื่อมันเป็นสีเขียวเสร็จเราก็มาทริกเกอร์เมื่อคลิกนะครับ แล้วก็มาเลือกรูป3รูป 3 อันสุดท้ายก็คือนะครับปุ่ม5นะครับภาพนี้ก็คือตำแหน่งที่ 5 ก็คือปุ่ม 5 แล้วก็คลิกลงไปที่ตรงนี้ครับปุ่ม 5 มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหว ย่อขยายนะครับ จากนั้นไปที่ ทริกเกอร์ เมื่อคลิกนะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่ารูป 5 ตรงไหนรูป5อยู่ตรงนี้นะครับ รูป 5 โอเคนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือแต่ละภาพตอนนี้มันอยู่ข้างหน้านะครับ เราก็จะเอาไว้ข้างหลังนะครับ โดยการคลิกภาพที่ 1 กดชิปแช่ไว้ ภาพที่ 2 คลิกภาพที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นะครับ เราจะเอาย้ายไปอยู่ข้างหลังปุ่มนะครับ รูปภาพพวกนี้ก็คลิกขวาครับ แล้วเลือกคำสั่งย้ายไปข้างหลังสุดครับ เราก็จะเห็นเฉพาะนะครับ ภาพปุ่มปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบรันสไลด์นะครับ เกมของเราดูนะครับ คลิกที่รันสไลด์ขึ้นมา จากนั้นลองคลิกไปที่ภาพแรกนะครับเราก็เห็นภาพที่ 1 คลิกที่ภาพที่ 2ไม่ใช่แล้วก็คลิกปิด คลิกที่ภาพที่ 3ไม่ใช่ปิด ภาพสุดท้ายใช่แล้วเราก็เปิดไว้มาภาพนี้ลองซูมมาดูนะครับ ภาพนี้ควรจะคู่กับอะไร คลิกถูกต้องนะครับ ภาพสุดท้ายคู่กับภาพนี้แน่นอนถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมากำหนดค่าตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ มาที่การเปลี่ยนสไลด์นะครับ กรณีที่เราทำเกมหลายๆสไลด์นะครับ อาจจะเป็น 6 ภาพ 8 ภาพ 10 ภาพ 12 ภาพยากขึ้นไปเรื่อย เราอาจจะมีหลายๆสไลด์ทำปุ่มเน็กเน็กเน็กไปอย่างนี้นะครับ มาที่คำสั่งการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ และให้ยกเลิกเมื่อคลิกเมาส์นะครับ ตรงนี้ให้เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ มิเช่นนั้นเวลาเรารันสไลด์นะครับ ผู้เล่นคลิกลงไปที่ว่างนี้มันก็จะเปลี่ยนสไลด์ไปเลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะคลิกที่ว่างเปลี่ยนสไลด์ได้นะครับ มีแต่จะทำการคลิกลงไปในปุ่มเล่นแบบนี้เลยนะครับ และนะครับเมื่อนะครับเขาเล่นเสร็จเราก็แค่ไปสร้างปุ่มเลเวลถัดไปสำหรับเล่นเกมถัดไปเป็นปุ่มแล้วก็คลิกสไลด์ถัดไปดีกว่านะครับ ในวิธีการนั้น เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ ก็เซฟนะครับเยี่ยมเลยนะครับ ไฟล์บันทึกเป็นนะครับงานนำเสนอก็นำไปให้นะครับนักเรียนเล่นหรือจะบันทึกในลักษณะนะครับเป็นไฟล์สไลด์โชว์นะครับเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราบันทึกเป็นลักษณะไฟล์สไลด์โชว์PowerPoint Show แบบนี้นะครับ มันก็นะครับไปเปิดรันแล้วก็เล่นโปรแกรมเลยนะครับเดี๋ยวลองจะ test ให้ดูนะครับ จะตั้งชื่อว่าเกมจับคู่นะครับ เกมจับคู่ กดปุ่มบันทึกเดี๋ยวเราตามไปรันทดสอบดูครับว่าเมื่อนะครับเรารันเกมจับคู่ที่เป็นแบบสไลด์โชว์ขึ้นมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับดับเบิลคลิกเลย เปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันไม่ใช่เป็นการเปิด PowerPoint แต่เป็นการเปิดสไลด์โชว์ขึ้นมา จากนั้นผู้เล่นก็เล่นได้เลยนะครับจับคู่นะครับ ภาพนี้ตรงกับภาพนี้ไหมไม่ใช่ปิดไปนะครับ ถูกต้อง ถูกต้องอย่างนี้นะครับ นี่คือนะครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการนะครับ ทำเกมจับคู่ภาพเหมือนด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ ยังไงก็ไปลองทบทวนวิธีการแล้วก็ไปลองสร้างเกมให้สนุกนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ